สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า มีรายงานว่าจ๊ะนงผณีได้เข้ามายื่นเอกสารหลักฐานกับตำรวจปคบจากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนาราเคฟกระเทยหรือนายอนิวัฒน์ปทุมทินเดินทางมากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยื่นเอกสารแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมเปิดใจว่าตนเคยมาที่กองปราบแล้วเมื่อวันเสาร์แต่ศูนย์รับแจ้งความปิดเจ้าหน้าที่จึงแนะนำให้มาวันนี้ ตนเคยไปไลฟ์กับแม่ตั๊กเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเป็นการขายโกโก้แต่ไม่เคยได้ของอะไรนอกจากค่าจ้างหลังออกมาจากเรือนจำมีการจ้างงานสองครั้งครั้งแรกไลฟ์ขายสบู่โกโก้ได้ค่าจ้าง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครั้งที่สองแม่ตั๊กอ้างว่าให้ไลฟ์ขายเสื้อผ้าช่วยน้ำท่วม แต่พอถึงหน้าร้านกลับกลายเป็นให้ไลฟ์ขายทองและทองที่ไลฟ์คือทองหลังร้านไม่ใช่ทองโชว์หน้าร้านในตอนนั้นตนคิดว่าเป็นทองจริงซึ่งไม่มีใครรู้รู้แค่พนักงานหลังร้านเขาสี่คนซึ่งตอนนี้ก็หายตัวไปไหนหมดแล้วไม่รู้ในการไลฟ์ครั้งนี้ได้เงิน แปดหมื่น บาทเงินที่ได้มาทั้งหมดเป็นเงินค่าจ้างไม่ได้มีการให้ของอื่นๆซึ่งตนไม่เคยเจอการจ้างงานแล้วเปลี่ยนหน้างานแบบนี้ตอนนี้กังวลว่าจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในคุกกลัวภาพจำเดิมๆที่ตำรวจ ยี่สิบแปด คนมาบุกที่บ้านแล้วให้ปิดตาชี้ของแล้วกลัวคนที่ให้โอกาสตนหลังออกจากเรือนจำเสียใจวันนี้จึงนำหลักฐานในห้องสนทนามาให้กับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ซึ่งในวันที่แม่ตั๊กป๋าเบียร์เข้าเรือนจำตนก็ได้ซื้อขนมจีนไปให้ทั้งคู่ในห้าวันแรกยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะกลับไปร่วมงานเหมือนเดิมไหมเพราะทุกคนควรได้รับโอกาสอยู่ที่ว่าในขณะนั้นทั้งคู่ออกมาจากคุกแล้วจะมีการปฏิบัติตนอย่างไร ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา นายชาลีไตรรัตน์หรือแน็กชาลีพร้อมด้วยแก้มบุ๋มปริยาดาสิทธาชัยและคุณแม่ลีเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมระบุว่าตัวของแก้มบุ๋มและคุณแม่เองเป็นพรีเซนเตอร์โกโก้และกาแฟไม่ได้รับไลฟ์ร้านทองโดยมีสัญญาไลฟ์สิบสองครั้งและโชว์ตัวหนึ่งครั้งตอนนี้ครบจบตามสัญญาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ปกติในการไลฟ์ของแม่ตั๊กเองจะมีการโทรหาผู้โชคดีอยู่แล้วทุกไลฟ์ถ้าในไลฟ์เป็นการขายสินค้าอื่นนอกจากโกโก้และกาแฟตนจะเดินออกจากไลฟ์ทันทีตนจะไม่ขายสินค้าอื่นที่ยังไม่ได้ test ด้วยตัวเองตัวแม่ลีก็เช่นกันทำแค่ที่จ้างซึ่งตนเองก็เกือบเป็นหนึ่งในคนที่ซื้อทองเหมือนกันเพราะไม่มีใครรู้ว่าทองแบบนี้น้ำหนักแบบนี้จะราคาจริงเท่าไหร่จึงอยากให้ทุกคนศึกษาดีๆ ในส่วนของแน็กชาลีเองเปิดเผยว่าตนเคยไลฟ์เพียงสองครั้งเป็นสบู่กับครีมกันแดดไม่เคยไลฟ์ขายทองเพราะจะไม่รับงานอื่นนอกจากงานจ้างซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้เรียกมาแต่ตนมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเอกสารที่ให้กับทางพนักงานสอบสวนเป็นเอกสารการติดต่อกันและการรับเงินค่าจ้างยืนยันว่าไม่ได้มีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวสินค้าทุกตัวก่อนจะขายต้องมีการ recheck กับตัวเองก่อนว่าใช้แล้วเห็นผลหรือไม่ก่อนจะมีการไลฟ์ขายให้กับประชาชนทั่วไปตอนนี้ไม่มีความกังวลใดๆเพราะว่าไม่เคยรับของอะไรนอกจากเงินค่าตัว ด้านนายสุรพลแจ้งใจทนายความส่วนตัวของแก้มบุ๋มและแม่ลีระบุว่าในการว่าจ้างมีการรับเงินถูกต้องการรับงานผ่านสแกนจากผู้จัดการส่วนตัวของคุณแก้มบุ๋มและมีการทดลองใช้ก่อนการรับงานไม่มีอะไรน่ากังวล
สักพักอยู่แล้วสำหรับผมก็คือแค่ว่าเหมือนที่พี่ผมบอก ถ้ามันมีการแบบ เอาอะไรมาล่อตาล่อใจมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าอาจจะแค่ตัดสิ่งนั้นมันออกไปแค่นั้นเอง
มาแจกมาแถม
อืม
แต่ว่าการทำงานเนี่ยเราจะหยุดทำงานหรืออะไรกันมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราก็ทำงานแล้วก็จะที่เน้นก็คือที่เราทำได้ก็คือ มีอย.
อืม
มีโรงงานถูกต้องขายได้แบบว่าไม่ผิดกฎหมายอะไรแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคปลอดภัยต่อคนใช้ก็โอเคแล้ว
โปรโมชั่นด้วยถูกไหมเวลาหลังจากนี้เวลาเราจะรับถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอาจจะต้องดูเรื่องของโปรโมชั่นในการ ว่าสมมติว่าให้อันนี้เขาจะให้จริงๆไหมซึ่งมันอาจจะแบบค่อนข้างยากแต่ว่าคงจะต้องสกรีนเรื่องนี้ให้หนักมากขึ้น
อืม
แม่นี่นะครับ ที่ลาบเกลียดลาบไหมครับ
แม่บอกว่าแม่ไม่รับแล้วค่ะ
จริงเหรอ
คือคือจริงๆแล้วว่าแม่จะไม่รับแล้วอ่ะก็ขอขอเป็นคุณย่าคุณยายแล้วก็สำหรับการสร้างความบันเทิงหรือว่าอยากให้คนมีความสุขอยากเป็นตัวอย่างของผู้สูงอายุที่สามารถทำงานได้
อืม อืม
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเลือกได้อ่ะแม่ลีไม่เป็นอินฟูนะเป็นคุณย่าคุณยาย
อืม
ที่ผ่านมาเขาเหมือนเข้ามาตีสนิท
อืม
แม่แม่หลีไหม
ใช่เพราะมันก็มีคลิปที่แม่ไปเที่ยวพัทยาอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยรถ
อืม
ก็จริงๆนะคะก็รถแม่ใช้รถเก่าแก้มบุ๋ม
หรูอะไรอย่างเงี้ยแม่
บี เอ็ม นะคะ
อืม
แล้วก็ขับไปก็ฟันอะไรนะควันลุก
วัน
วัน
แต่พวกเขาน่ะมีรถเรียงๆแล้วแม่ไปพัทยาพอไปกับเพื่อนแล้วเขาก็บอกว่าเอออยู่ไหนแล้วก็เลยแวะไปตรงนั้นแต่เห็นรถแม่ไหมคะรถอันนั้นคือแม่ใช้
อืม
บี เอ็ม แล้วพวกเขาก็ใช้รถแพงๆแต่ว่าก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วว่า ทุกอย่างเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องยอมรับความจริงค่ะ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วว่าขอบคุณมากที่สำหรับคำถามนี้
อืม ค่ะ
เพราะจะตอบได้เลยว่าแม่ลีใช้รถจะพังแหล่ไม่พังแหล่
อืม
นะคะ ก็ดีใจที่ถามคำนี้ย้ำ ไม่เคยเลยค่ะไม่เคย
นอกเหนือค่าตัว
ไม่เคยเลยไม่เคยได้อะไรเลยค่ะ
เขาไม่เคยให้ของ
เขามีชักชวนทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืมมีพูดคุยประสาน
ก็เขาชอบแบบ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วเราเกิดมาอายุขนาดนี้เราไม่ทำธุรกิจกับใคร เพราะทุกคนรู้ แม่ลีก็ ไปคลินิกที่ไหนเขาก็ดูแลแม่แล้วอยู่ดีๆแม่จะไปทำอะไรกับใครทำไมนะก็ขอบคุณแบบสื่อถามแม่อย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าแม่ก็มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วแม่เป็นผู้ใหญ่แม่ไม่ใช่มี
อืม
สิทธาชัยแค่ตระกูลเดียวแม่มีลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ตอนนี้ก็ ไม่เป็นแล้วไม่เอาแล้ว
ความไม่สบายใจของแม่ลีเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ การคบหาเขาหรือว่า
หลังเกิดเรื่องหรือเราเราเห็นอะไรก่อนหน้านี้มีไหม
ไม่พูดดีกว่าก็ถอยออกมา ไม่พูดดีกว่าก็ก็ถอยออกมาจริงๆแล้วทุกคนมีเหตุผลหมด สำหรับแม่ลีก็คือเป็นผู้ใหญ่ ก็แต่นับแต่วินาทีนี้ ขอเป็นแม่ลี เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่มีคำว่าอินฟูไม่มีคำว่าอะไรแล้วกับโลกโซเชียลก็เตรียมตัวเป็นคุณย่าคุณยายแล้วก็ดูแลหลานแล้วก็
หมายถึงว่าแม่รีบจะประกาศว่าไม่รับงานอินฟูแล้วเลยเหรอคะ
ไม่วงการบันเทิงแล้วหรอ
ก็สุดท้ายนี้ก็บอกทุกคนว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เนี่ยก็คือรับ ที่ไว้ก็คือ
ที่รับไว้
ทุบโต๊ะทุบ
อืม
ทุบโต๊ะพี่หนูแหม่มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขายของตัวเองเท่าที่มี
อืม
แล้วก็ให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนอยากได้เงินแต่ณวันนี้แม่ลีสามารถคืนเงินได้ นะคืนเงินได้ แล้วก็ไม่รับ
ความหมายคำว่าคืนเงินนี่คือเงินในส่วนของค่าตัวแม่ลีที่เคยได้รับก่อนหน้านี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเขาอยากขายของแบบที่เขาพอพออยู่พอกินของเขาอะ
ใช่
อืม
แล้วก็ไม่อยากไม่อยากได้เงินใครแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอายุหกสิบสามารถมีความรู้เรื่องร่างกายก็เลยอยากอวดในสื่อในโลกโซเชียลแต่จริงๆโลกโซเชียลเมื่ออยู่ไปลึกๆแล้วมันต้องระวังตัวอะไรเยอะแล้วก็สำหรับคนที่จะสร้างเสียงฮาไม่ว่าจะเป็นแน็กเราเล่นอะไรเราเล่นเต็มร้อยนะลูกนะแล้วเราทำอะไรเรามีความสามารถเราอยากให้เขาประทับใจ
อืม
แล้วเรารับผิดชอบณวันนี้สอนเราทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ เราจะไม่ว่าใครเราต้องโทษตัวเอง
ที่ผ่านมาหนู ที่ผ่านมาหนูคิดว่าแม่ลีน่าจะตกใจกับเรื่องนี้ มาก มาก
มากที่สุด
แม่ทำยังไง
ทำยังไงใช่ไหมคะ
ทราบข่าวปุ๊บ
ก็เหมือนทุกคนนะคะ ไม่เชื่ออะไรใครแล้ว
อืม
ไม่เชื่ออะไรใครแล้วเพราะมันไม่มีใครที่ ที่ ที่เหมือนเรา
อืม
ความจริงใจ
มันมี มันมีร้านอื่นไหมคะที่เหมือนแม่คุณแม่กับน้องแก้มบุ๋มเองก็ค่อนข้างฮอต ในวงการออนไลน์เงี้ยแล้วติดต่อเข้ามาจนแบบ
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันมีหลายกรณีอย่างนี้ดีกว่ามันมีหลาย
เรารู้สึกว่าเออเราต้องปฏิเสธ
ก็ได้แต่ว่าเขาเอาเรือมารับก็ก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้ว่าแม่ลีสร้างความสนุกสนานในโลกโซเชียล
อืม อืม
แล้วแม่ลีก็เป็นอะไรที่ เอาความธรรมชาติในความธรรมชาติของแม่ลีแม่ลีก็ตอนนี้ก็ต้องระวังตัวนะคะ ค่ะ
อืม
เอาอย่างแน็กก็คะแน็กไลฟ์กี่
ครับผม
อ่า
ครั้งไลฟ์อะไร
ผม
เงื่อนไขอะไรบ้าง
ไลฟ์ไปสองครั้งครับผมก็เป็นไฟเบอร์นะฮะกินแล้วก็ถ่าย
อ่า
<laughs> ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งเป็นสบู่กับครีมกันแดดครับผม
อ่า
ใช่
แล้ว
ไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยขายทองอยู่แล้ว
การว่าจ้างเขาว่าจ้างเราเป็นอะไรยังไงบ้างคะเงื่อนไข
เงื่อนไข ครั้งละเท่าไหร่
ครั้งเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ระบุจำนวนให้ฟังตอนนี้เนาะแต่ว่าก็คือมีสองครั้งนะครับที่ไปไลฟ์ก็เคยไปที่บ้านเขาครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สตูดิโอผมเองครั้งหนึ่งครับ
ของแน็ก
เนี่ยบอกว่า
โดยที่เราก็ไม่ได้
ผมเนี่ยแทบจำอะไรไม่ได้แล้วก็คือตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกันเวลาเราทำงานเนี่ยถ้าอะไรที่มันนอกเหนือสิ่งที่เราขายเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีผลเรื่องว่าบางทีเรารับงานของคนอื่นไปด้วยเราจะไม่ค่อยผมส่วนใหญ่ไปก็ผมจำได้ล่าสุดก็ล้างหน้าล้างสบู่กัน
อืม
ใช่
สนุกสนุกใช่
ก็เห็นอยู่
ใช่
แล้วก็เคยขายไฟเบอร์เมื่อปีที่แล้วตอนแรกก็ลืมไปแล้วด้วยนะ
เออ
อย่างอย่างวันนี้เอา
อะไรเงี้ย ไม่คือวันนี้จริงๆเขาไม่ได้เรียกผมอะไรมานะแต่ว่าคือก็รู้สึกว่าเห็นคนอื่นมาแล้วก็
อืม
เราก็มากันมั่ง
มาบ้าง
อืมอ๋อเหมือนมาแสดงความ
เรามานัดกันสาม
แล้วก็
บริสุทธิ์ใจ
คนไม่ได้เรียก
ไม่มีอะไร
เพราะว่าเรา
นะคะ
เขาเขาไม่ได้เรียกใดๆทั้งสิ้น
เราเป็นหนึ่งในสามสองคนที่มีรายชื่อเราอยากมาแสดง
ครับผม
อืม
ความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า
ใช่ก็คือดีกว่าตอนหลังมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะเราก็มาวันนี้ก่อนเลย
อืม เจ้าหน้าที่มีของหลักฐานใดให้ส่งมาเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ทุกอย่างเลยแบบว่าที่ว่าบริษัทเราบริษัทเขาติดต่อมีการรับเงินกันยังไงถูกต้องอย่างไรบ้างแล้วก็ทำงานอะไรก็มีชี้แจงชัดเจนว่าไฟเบอร์ครั้งหนึ่งแล้วก็สบู่กับครีมกันแดดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แม่รู้จักสนิทสนมส่วนตัว
ไม่ไม่
คุณแม่ตั๊ก
ผมไม่ได้ไม่ได้สนิทอะไร
ร่วม
อย่างเวลาแน็ก
background เขาเบื้องหลังเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราพอจะทราบไหมเพราะว่าด้วยความร่ำรวยของเขาที่แบบดูอู้ฟู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเอ๊ะบ้างไหม
ไม่ทราบเลย ผมผมไม่รู้จะเอ๊ะทำไมแล้วก็เห็นใครๆหลายคนอะไรเงี้ยเราก็แค่ชอบชอบก็เห็นบ้างเพราะบางทีเขาเขาก็ดังอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะแล้วเราก็เคยทำงานกันอะไรเงี้ยก็ทักทายสวัสดีแบบผู้ใหญ่
แสดงว่าการมี
ร่วมงานกับเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ร่วมงานกับเขาของผมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วผมร่วมงานกับเขาสิ่งที่ผมทำก็คือเวลาเขาให้เราขายอะไรเราก็ขายให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะชั่วโมงนั้นตอนที่เราทำงาน
เหตุผลที่เรารับงานเขาเพราะอะไรคะเรา recheck อะไรบ้างเราถึงได้มั่นใจว่าร่วมงานกับคนนี้ดีกว่า
อืม ก็หนึ่งพอการเรารับงานอะไรหนึ่งไฟเบอร์ ตอนนั้นน่าจะเป็นว่าเรา อยากกินอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็ได้มาทดลองกินพอกินเสร็จมันอึแตกเราก็รับงานได้
อืม เฮ้ยเออ
ใช่ไหมไม่มันมันกินกินแล้วมันช่วยหรือว่าสบู่เราก็คือของผมเนี่ยหลายคนจะทราบอยู่แล้วผมเป็นคนที่เวลาจะรีวิวอะไรเนี่ยจะชอบให้เขาส่งสินค้ามาก่อนไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าของใช้เราก็ลองมาใช้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ตามที่เราใช้ดูอย่างน้อยว่าอ่ะ
เออ เออ อืม อืม
หน้าเราไม่แพ้คนอื่นก็น่าจะใช้ได้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบอย่างครีมกันแดดมันพอทาได้ไม่แพ้ไม่เหนียวเหนอะหนะเกินก็ใช้แล้วก็ตอนขายของให้เขาก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้น
อืม อืม
มีความกังวลอะไรไหม
แล้วอย่างไรเรื่องของกำนัน
ไม่ไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมีครับไม่เลยครับ
แล้วเขามีการให้ของอะไรแล้วบ้างไหม
ไม่ไม่ครับผมไม่เคยรับอะไรนอกเหนือจากการที่ว่าจากค่าตัวเลยครับใช่
ค่าตัว
การรับงานของแน็กอะมีแบบว่าแสดงว่าเราได้เห็นเพื่อนดาราคนอื่นที่เคยร่วมไลฟ์กับเขา
พี่ขออนุญาตถาม
อืมอืม
เราเลยตัดสินใจรับงานด้วยหรือเปล่า
อืมของผมคือผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมายตรงนั้นของผมเนี่ยต้องบอกว่างานเนี่ยติดต่อมาเยอะมากอยู่แล้วเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็สินค้าที่คล้ายกันเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราไม่ได้ไปนั่งดูว่าเจ้าของสินค้าเป็นใครหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเราแค่รู้สึกว่าอ่ะ
มีเหตุผล
ใช้ได้จริง มีอย.สำคัญที่สุดปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มาลองใช้มาลองกินมันโอเคแล้วก็ทำแค่นั้นเองครับ
อีกเรื่องนึงที่น่าขออนุญาต ตอนนั้นก็คือมีการมินด้วยเนาะ
อืมอืมใช่ใช่รอบที่สองรอบที่สอง
อืมแล้วตอนนี้เขาอยู่เกาหลี
อืม
อันนี้คือต้องยังไงคะในส่วนของการ
มันรับผ่านบริษัทเราหรือ
ผมผมต้องบอกว่าใช่ใช่รับผ่านบริษัทผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยจริงๆวันนี้ตัวผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ต้องถูกเรียกหรืออะไรมาใดๆทั้งสิ้นแต่คือเราก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราซึ่งถ้าใครอยากตามก็ต้องลองตามกันดู
อืม เออ
เอาเป็นไปได้ ไม่มีผมไม่มีความตกใจเพราะเรารู้อยู่แล้วเลยว่าหนึ่ง เราขายของผมขายของที่ผมได้รีวิวแค่นั้นเอง
อืม อืม
ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
คือตอนที่รับงานเรารับในในส่วนของการเงินก็คือรับในนามบริษัทของแน็กด้วยใช่ไหมแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าบริษัทผมเป็นคนรับรอง
แล้วพอเกิดเรื่องเนี้ยเราจำเป็นต้องตามตัวการมินไหมหรือว่าต้องติดต่อเพื่อสื่อสารเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
อืมอันอันเนี้ย อันเนี้ยผมต้องรอดูว่าว่าทางเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงแต่เนื่องจากว่าคือเราเราสามารถดูที่งานได้ เราเปิดไปดูเลยตอนผมขายของกับกามินเล่นกันแค่ทาใช้สบู่ใช้ครีมกันแดดมันไม่ได้มีของเขาไม่ได้มีทองไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องใดๆไม่ไม่มีความกังวลเลย ใช่ใช่
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามถึงการมินไหมคะว่าเขาต้องทำอะไรบ้างหรือว่าต้องยื่นอะไรมาให้ทางเจ้าหน้าที่ไหม
ไม่เลยครับ ไม่เลย ไม่มีเลยเพราะว่าหนึ่งเราเราดูจากหลักฐานได้หลายๆอย่างที่ว่าเราดูวันที่เราขายของไลฟ์ก็มีคนดูมากมายเยอะแยะหลายหมื่นคนนะฮะก็เห็นกันอยู่ว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับนอกจากงานของเราเลย
เราคิดว่าเขาทราบเรื่องไหมคะ ว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะอะไรแบบเนี้ย
ไม่รู้ผมว่าเดี๋ยวถ้าทราบก็คงมี เอฟ ซี เดี๋ยวเขาคงไปบอกเองแต่ว่าจริงๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรสำหรับผมว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องสนใจหรือใดๆน่าจะเป็นห่วงเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นห่วงคนที่อะไรนะ เป็นห่วง ลูกค้าของทางเขาอะไรมากกว่าผู้เสียหายอ๋อผู้
เออผู้เสียหาย
ผู้เสียหาย
เสียหายมากกว่าตัวพวกผมแค่มายืนยันนะครับ
ขอตอบแทนได้ไหมคะพอดีกามินเขา เอ่อเกาๆมาหาพี่ปูอะค่ะ
อืม
เขาเหมือนเขาบอกว่าเขาอะ เห็นเหตุการณ์แบบเห็นไปถึงว่า
อืม
ได้รับทราบเหตุการณ์เขาติดตามเหตุ
ยืนได้นะคะ
กินได้เลย
เพิ่งไปทำสวยมา
เออมาตรงไหน
มานี่ดิ
ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
นี่ในส่วนของการมินเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะพอดีอันนี้พี่ปูบอกก่อนว่าพอดีพี่ปูเป็นคนรับงานให้น้องแน็กแล้วก็กามินเอง ทีเนี้ยพอเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นนะคะกามินเขาก็ทักมาหาพี่ปูว่าพี่ปูฉันได้ติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดนะ แบบถ้าสมมติว่าแบบ มีอะไรที่แบบต้องการความร่วมมือหรือหรือจะเรียกฉันกลับมาเดี๋ยวฉันยินดีที่จะกลับมาให้ความร่วมมือเต็มที่
อืมแล้วเขามีความกังวล
แล้วกามินเขาก็แบบไลน์เก่าๆมาหาพี่ปูเป็นหลักฐานไว้
เขามีความกังวลอะไรไหมครับเขาเห็นข่าว
เออเขาเขากังวลเท่านี้เลยค่ะเขาก็เลยไลน์มาว่า
อืม
ทางทางที่เนี้ยต้องการแบบเรียกเขามาสอบ แบบให้ปากคำอะไรไหมเขายินดีที่จะกลับมาให้ความร่วมมือเต็มที่คือเขาบอกแค่นี้
อืม
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่มีการอยากแบบเรียกตัวกามินมาใช่ไหม
ยัง ขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะพี่ปู
คุณทนายแนวทางหลังจากนี้ของทั้งสามท่าน หลังจากนี้
ก็คงไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่า <coughs> เราได้ให้การกับทางตำรวจไปพร้อมหลักฐานคือน้องทั้ง สองคนและคุณแม่เนี่ยนะฮะได้มีการทำสัญญาถูกต้องมีการว่าจ้าง ได้รับเงินถูกต้องเสียภาษีถูกต้องหมดซึ่งหลักฐานได้มอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว จึงไม่ได้กังวลอะไรเพราะเราไม่ได้ไปเกี่ยวกับทองไม่ได้เกี่ยวอะไร นะครับมีสัญญาถูกต้อง มีการ การโอนเงินก็ดีเลยตรงเป๊ะตรงไปตรงไปตรงมาครับแล้วน้องไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรรับงาน โดยไม่ผ่านใครก็ผ่านการสแกนมาจาก ผู้จัดการแล้ว ว่าเออสินค้าผลิตภัณฑ์อะไรก็มีอย.ถูกต้อง มีการทดลองใช้ ก็เป็นไปตาม ข้อมูลทุกอย่างนะครับก็ไม่ได้กังวลอะไร ต่อเป็นก็ไม่มีอะไรมาให้การในฐานะเป็นพยานเท่านั้น ครับ
ที่ผมถามขออีกเรื่องหนึ่งเนาะพอมันมีเหตุการณ์เนี้ยคนก็โยงว่าดารามีอิทธิพล
แก้มบุ๋มมีอะไรอยากจะฝาก
อะไรเงี้ยสั่งนู่นนั่นนี่
จริงๆอ่ะอันเนี้ยถ้าเกิดถามอ่ะหนูได้ยินมานิดนึงแล้วค่ะคือต้องบอกก่อนว่า เอ่อถ้าเกิดบอกว่ามีอิทธิพลที่เรื่องบอกว่าลบคลิปถ้าเกิดมีคนได้ยินหรือบางคนอาจจะเอ๊ะใครนะอาจจะเป็นหนูก็ได้ค่ะเพราะว่า คลิปที่บอกให้บอกว่ารบกวนลบให้หน่อยเนี่ยคือทางพี่ปูเป็นคนพิมพ์ไปบอกว่ารบกวนลบให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าเขามีตัวของพี่พีทอยู่ซึ่งตัวพี่พีทเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้รับเงินและไม่ได้รู้จักกับ ทางนี้เป็นการส่วนตัวก็เลยแบบจะขอให้ลบหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าข่าวอ่ะมันบิดเบือนไปในทางไหนเพราะว่าเราอ่ะแจ้งไปแบบรายละเอียดชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่มันออกมามันกลายเป็นว่าเรามีอิทธิพลแล้วไปบอกข่มขู่สื่อให้ลบซึ่งหนูไม่มีอำนาจอะไรจะไปบอกให้ใครลบคลิปได้ถ้าคลิปนั้นหรือว่าในสื่อของอันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องราวของหนูหนูก็โอเคที่ข่าวจะตีแผ่ว่าโอเคแก้มบุ๋มไปรับงานมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆหรือว่าอะไรเงี้ยหนูโอเคครับแต่ว่าในส่วนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะก็คือ แค่ขออนุญาตว่าลบรบกวนลบให้หน่อยได้ไหมแค่นั้นเอง
ตัวตัวพี่สามีเราอะเขาเขาซีเรียสเขาเครียดไหมกับเรื่องเนี้ยพอมีเขามาเกี่ยวข้องก็เลยที่เขาแบบ
เออ
ไม่รู้เรื่อง
จริงๆอ่ะเขาเป็นห่วงเรามากกว่าค่ะแต่ว่าด้วยทุกอย่างแล้วอ่ะคือเราค่อนข้างที่จะห่างมากในเรื่องนี้เพราะว่าอย่างเรื่องเกิดที่เกิดขึ้นผู้เสียหายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นในส่วนของร้านทองด้วยแล้วในตัวของเราที่รับงานเนี่ยคือเราเป็นถ้าเปรียบอ่ะไม่ว่าจะเป็นหนูแม่หรือว่าแน็กเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของอยู่ในโลกออนไลน์สิ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้มันก็เหมือนกับแม่ค้าที่ขายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราตรวจสอบได้จะเป็นพวกอย.โรงงานเขามีตัวตนจริงไหมสิ่งนี้คือสิ่งที่เราตรวจสอบได้แต่นอกเหนือจากการตรวจสอบสิ่งพวกนี้ พวกเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องตรวจสอบแบบไหนแต่สิ่งที่เราอาจจะระวังได้ในในครั้งต่อๆไปอาจจะเป็นเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆที่มีการ จูงใจให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราอ่ะอาจจะต้องระวังกันมากขึ้นแล้วก็เป็นบทเรียนเพิ่มเติม